อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันว่า skin เทพ XM8 ของผมมันหมดอายุ แต่ผมก็ยังอยากที่จะแบกคนดูอยู่ ถึงจะแบกลงก็เถอะ เลยจะมาเปลี่ยนปืนเล่น คลิปนี้ขอใช้เป็น AK ละกัน เพราะปืนนี้พี่มั่นใจในระดับหนึ่ง ถึงจะตายบ่อยก็ตาม จากนั้นก็มายืนโง่ๆ รอคนขอเข้าทีม และตอนนี้ก็ครบตีละ เอาละเดี๋ยว และนี่คือผู้ที่จะร่วมทุกข์ไปกับเรา คุณมอริชชี่กับ PB ปายจะอยู่หรือตายก็ไปลุยกันเลย ไป ฮะ เฮ้ยหายไปไหนเฮ้ยอ๋อมาละมาละมาละเอาล่ะคงพร้อมจริงๆแล้วสินะ ไปกันได้ ลุย และหลังจากที่ผมขึ้นเครื่องมา ก็ได้ mark ไปที่วงฟ้า แต่ว่าเราก็มาลงที่พีคเหมือนเดิม เพื่อ จากนั้นเราก็ต้องตามหา AK แต่เจอคากับ MP5 ไอ้สัตว์ยังไงก็ต้องขอใช้เพื่อประทังชีวิตก่อนละกัน นั่นล่วงไปหนึ่งถึงจะโคตรลาดก็เถอะ แล้วมึงใครเนี่ย และผมก็มาเจอ AN นี่ A มาละ แต่ K ยังไม่มา แล้วผมก็มาเจอมันจนได้ เอาละได้เวลาทำภารกิจ ลุย แต่ไม่ทันไรกับมีก็จิโผล่มา และดูเหมือนว่าเขาจะเป็นตัวท้ายของตี และแม่งหนียังไหว แต่เขาโชคร้ายนิดหน่อย เพราะพลทหารของฝั่งเราอ้อมที่นี่ไปหมดแล้ว แล้วก็เรียบร้อย หมดตี้ฮะ จากนั้นเราก็ต้องวิ่งฟาร์มตาม step หลังจากที่ฟาร์มเสร็จก็พากันกระจายตัวตาม map และหลังจากที่ผมวิ่งไปเรื่อย ดูเหมือนที่มอริชี่จะมีศัตรู แต่ตรงหน้ากูก็มีเหมือนกันครับ รับมือเองแล้วกัน จากนั้นผมก็ได้กระโดดหย่องๆหลอกล่อศัตรูเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือยิงหัวกระจาย ตัวกับจิตนี่ไปคนละทิศคนละทาง เหลือแค่ร่างที่กลายเป็นกล่อง จากนั้นก็เก็บของสิครับรอฮีและผมก็ได้วิ่งไปสมทบมอริชี่กับ PB ไป แต่กลับมีนายที่อยากตายมาท้าทายอำนาจ AK มังกรขาวจากด้านขวา เลยต้องหัวหายและกลายเป็นผีที่ไม่มีหัว ถ้ารู้ตัวว่ากากก็อย่าบังอาจมาสะกิดไอชิบหาย แล้วก็มีนายที่ยืนหล่อๆอยู่หลังไอ้บอลแล้วไม่ชอบ อยากมอบคิวให้ผมว่างั้นก็ไปหวั่นซะนะไอ้สัสจากนั้นผมก็ได้ไปชุบนาย PB ไป แต่ในขณะนั้นเองมือดีเราก็ตายซะงั้น ผมก็ได้หันไปชุบอย่างไว แต่ในขณะนั้นอีกมอริชี่กับโดนเปิด ผมก็ได้อ้อมตะล่อมตะล่อมกะจะไปทำไอ้นั่นไปเกิดใหม่ให้ได้ และไม่ทันไรผมกับมอริชี่ก็สามารถปิดชีวิตไอ้วิปริตคนนี้ได้ในที่สุด และหลังจากนั้นไม่ถึงนาที PB ไปกับมือดีเราก็หัวใจวายซะงั้นถึงกับตายคู่ แต่ยังดีอยู่ที่มอริชี่สามารถคืนชีพพวกเขาขึ้นมาได้ จากนั้นผมก็เหลือบไปเห็นไอ้เวรนั่นกำลังเก็บ airdrop ผมก็ได้ตะล่อมตะล่อมไปยิงตาม step แล้วก็โดนหัวไป2เมตรแต่กูตายไอ้สัตว์แต่ว่ามอริชี่กับชุบผมขึ้นมาได้เฉย คือเหรียญนายจะเยอะไปไหนวะนะจากนั้นพลทหารปลายก็ได้ไปยิงไอ้เวรนั่นตาย ส่วนมือดีก็ตามไปล้างแค้นสำเร็จแล้วก็ได้มงกุฎคืนมา จากนั้นเราก็ได้วนมาที่พีคโอ้ยเฮ้ยแล้วกูกับมอริชี่อีกละไอ้ชิบหาย แล้วเราก็พากันวิ่งลงมาเรื่อยๆ และในขณะนั้นเองมอริชี่ก็ไปเปิดจุดศัตรูให้ผมเห็นแบบนี้ลัดสิครับโอ้ขออภัยด้วยครับไม่ได้ตั้งใจกระสุนมันไปไวเฉยๆและดูเหมือนข้างหน้าจะมีอีก นั่นล่วงไปอีกคน ส่วนอีกคนก็โดนมอริชี่ซัดถึงกับหามส่งวัดกันเลยทีเดียว จากนั้นเราก็ได้รวมตังค์เพื่อดึงมือดีขึ้นมา และมือดีที่เพิ่งลุกขึ้นมาได้ ก็ได้ไปดับฝันไอ้เด็กพวกนั้นลงไปทั้งคู่ ถึงกับกลับสู่หน้าล็อบบี้ไป2ตี้กันเลยทีเดียวเชียว แต่ว่าเผลอแป๊บเดียวผมก็ได้ไปเที่ยวนรกละไอชิบหาย เลยต้องมานั่งให้กำลังใจเพื่อนๆในตี้ จากนั้นมือดีก็ได้เข้าไปสู้กับหนูน้อยหมวกแดง จนเขานอนตะแคงลงไปก่อนจะวิ่งเข้าวงให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเราตัดมาดูที่มอริชี่กันบ้างเชี่ยตัดมาปั๊บหลับเฉยเลยเขินกล้องหรือเปล่าวะนะ และมันก็เหลือแค่มือดีของเราอีกแล้ว จากนั้นเขาก็จะวิ่งไปชุบแต่ก่อนจะชุบก็ได้ไปซัดไอเด็กคนนั้นซุดไปหนึ่งและเขาก็ดึงผมขึ้นมาก่อนที่เขาจะตายลงไปและผมที่ลงมาก็ว่าจะไปล้างแค้นให้มือดีแต่ว่ามันมี2เอาไว้ก่อนดีกว่าเลยต้องหันตัวมาอีกทางแต่แม่งก็มี2เหมือนกันไอชิบหายแต่อยากตายก็ตามมาดินั่นล่วงไปหนึ่งทะลึ่งไงเราอะจากนั้นผมก็ได้วิ่งเข้าไปข้างในพ่อและเราก็พากันได้ที่3ก็ไม่ได้แย่ก็เล่นสบวกซะ60เลยจะแย่ได้ไงและนี่มันแค่ตาแรกไปดูตาต่อไปกันลุยและเราก็มายืนโง่ๆอีกครั้งนั่นไงมาแล้วหนึ่งนี่แล้วหมุนเป็นลูกข่างเลยไม่นายเล่นไปแล้วนี่ครบตี้ฮะและพวกเขาทั้งสองก็มีนามว่าโอมจะรำซิ่งชายผู้ที่นิ่งเป็นหลับขยับเป็นตายชิบหายสุดๆกับอีกคนนายแค้วแตกไปต่อไงวะเนี่ยถึงกับแค้วแตกกันเลยทีเดียวเอาเป็นว่าไปลุยกันดีกว่าไปหลังจากที่ผมลงมาถึงพื้นและมันก็หาปืนที่ต้องการไม่เห็นเลยจำเป็นต้องใช้ M4 กับโทกอนก็ขออภัยด้วยที่ผมใช้ AK ทั้งเกมไม่ได้แต่ก็ไปต่อจากนั้นผมก็มาเจอน้องบอทเลยทำการพุ่งใส่ทันทีแต่ดูเหมือนบอทตัวนี้จะเป็นบอทแต่งเพราะแม่งเชิงหนาจัดจากนั้นผมเลยใช้ลูกไม้วิ่งชนกำแพงแต่แม่งก็ไม่โผล่มาผมเลยกระโดดเข้าไปหาแล้วก็สามารถซัดหน้าเขาลงไปกองบอทแต่งแล้วเราอะไปต่อจากนั้นเราก็มาเปิดศึกกับไอ้พวกที่นึกอยากเป็นสไปเดอร์แมนและปีนขึ้นไปบนหลังคาแล้วก็ได้ใช้เวลาสู้กันอยู่สักพักก่อนจะพักยกโดยที่ไม่มีใครเป็นศพสักคนและเราก็พากันวิ่งฟาร์มกันต่อแต่เพราะเหตุใดไม่รู้มือดีกูหลุดไอ้สัตว์ซึ่งผมก็ได้ออกไปถามเขาแล้วนะครับผลปรากฏว่าฝนตกหนักเมฆแปรผันสัญญาณหายจึงกลายเป็นเหตุแบบนี้แหละครับแล้วเลยจำเป็นต้องลุยกันแค่3คนแต่ก็ลุยจากนั้นไม่ทันไรก็มีคนจะมาตุยมือดีจากหลังคาบอกเลยว่ายากไอ้สัตว์และเขาก็หลับลงไปและในขณะนั้นเองดูเหมือนจะมีคนกำลังเก็บ airdrop พวกผมที่ยอมไม่ได้ก็ได้บอกลามือดีก่อนที่จะพากันวิ่งโถมแบบทันทีทันใดซึ่งผมก็ปล่อยให้พลทหารทั้งสองเข้าชาร์จและก็ลัดสำเร็จตามแผนสวยและเราก็กลับมาหามือดีไม่ทันไรก็มีบุรุษปริศนาโผล่มาซึ่งเขาก็โดนผมซัดหน้าแบบทันทีทันใดแต่มันก็ยังจะไปยิงมือดีล้มอยู่นะนี่แน่นี่แน่ยิงเพื่อนกูขอจากนั้นผมก็ออกจากพีคแต่มือดีกับโดนจนได้ก็นิ่งซะขนาดนั้นไม่โดนสิแปลกแต่ใครมันยิงเพื่อนผมแบบนี้มันต้องโดนจากนั้นพลทหารโอมจะลำซิ่งก็ได้วิ่งนำหน้าไปแต่กลับตายซะงั้นชิบหายเลยสิครับผมเลยต้องพักการรบกับไอ้บัดซบคนเมื่อกี้ไม่ได้หนีนะจะไปชุบเบอร์4ไอ้สัสแต่พลทหารแค้วแตกกับแย่งผมชุบไปก่อนซะละผมเลยว่าจะวิ่งอ้อมไปตุ๋ยไอ้คนที่มันทำมือดีเราเป็นปุ๋ยบำรุงพีพ่อและตอนนี้มันก็เหลือแค่พลทหารโอมซึ่งผมนี่ปล่อยจอละต้องขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยเพราะงานเข้าจริงๆและเขาก็ชุบผมขึ้นมาแต่ว่าผมกลับยืนนิ่งจนต้องลงไปกลิ้งกับพื้นและเราก็จบอันดับที่7แต่เกมนี้ผมกลับมือดีออกไปทางโยนเกมไว้มีโอกาสจะมาแก้มือใหม่แล้วกันนะครับแต่ทำไมมึงไม่ขึ้น3ดาววะไอ้สัตว์เอาละครับไปกันต่อและตอนนี้เราก็อยู่กับมือดีกับมือดีของมือดีอีกทีหนึ่งซึ่งอีกคนก็คือพลทหารวัลลิสาและดูเหมือนว่าเขาจะเป็นอดีตทหารรับจ้างของทางฝั่งอเมริกาที่หมดวาระแต่ว่าการฆ่าฟันห้ำหั่นคนมันยังคงอยู่ในสายเลือดเขาเลยเลือกโหลดเกมนี้มาเล่นพอไอ้สัตว์ยาวไปแล้วเอาเป็นว่าไปลุยกันดีกว่าไปแล้วเราก็มาลงที่พีครอบที่พันละจากนั้นเราก็วิ่งฟาร์มปล่อยให้มือดีเราจัดการกับศัตรูแต่การที่เราจะยืนดูคงไม่คู่ควรสักเท่าไหร่เลยได้วิ่งไปเสริม damage ให้นิดหน่อยและเขาก็โดนมือดีสอยลงไปและในขณะนั้นเองพลทหารวันลิสาจะโดนงัดหน้าแต่ว่าเขากลับหันสวนนายคนนั้นนี่ถึงกับม้วนลงพื้นกันเลยทีเดียวแต่ของก็ต้องเป็นของข้า และเราก็ได้ AK มาแล้วฮะ เอาล่ะดำเนินภารกิจต่อได้ จากนั้นผมก็มาเปิดตาล่าพร้อมกับมุ่งหน้าไปหาเขาในทันที แต่ในขณะนั้นเองที่เบอร์ 4 กับมีตัวเราเลยจำเป็นต้องหันหัวเรือกลับ และไปสนับสนุนพลทหารบริษา และศัตรูก็โดนพลทหารฟองนมซัดลงไปกองกับพื้น จากนั้นผมก็ว่าจะวิ่งอ้อม map แต่กลับมีไอ้มนุษย์สุดแสบมาสะกิดสีข้าง และเขาก็ถูกผมตอบกลับเล่นสลับที่ขอบหน้าต่างกันเลยทีเดียว จากนั้นผมก็ได้ออกวิ่งต่อ แต่ในขณะนั้นเองกลับมีส้นตีนขึ้นบนหัวเพื่อนๆ ผมก็รีบเคลื่อนตัวเข้าไปช่วย แต่ไปไม่ทันเขาดันตายก่อนซะละ เฮ้ย ได้มงกุฎเลยเหรอ ขอมั่งดิ แต่วิ่งมาไม่ทันไรก็เจอคนในระยะไกลอีกละ เปิดเลยสิครับ นั่น ถึงกับขมับแตก จากนั้นผมก็ไปเห็นยานอวกาศลงมาจากฟ้า แต่ว่าลงบนน้ำสวยงามสุดๆ และเขาก็กลายเป็นเทพบุตรมุดน้ำลงไป จากนั้นเราก็ได้ใช้แผน 2-2 กองกำลังฝั่งไหนลงไปนอน อีกฝั่งต้องไปชุบทันที และตอนนี้กองกำลังฝั่งผมก็มาถึงบิมาสกิ และพลทหารบริษาก็ได้ทำการซัดหน้าและได้ฆ่าไปหนึ่ง ซึ่งผมก็ได้ไปยิงอีกตัวที่กำลังวิ่งไปบ้านไม้ แต่มันก็ไม่ตาย แต่ก็ไม่รอดฮะ และดูเหมือนทางด้านกองกำลังอีกฝั่งนี้ชื่อขึ้นไม่หยุด คือมึงจะเอาสุดไปไหนวะน่ะ เฮ้ยพลทหารกูโดน และหลังจากที่ผมชุบพลทหาร ก็ได้มาสังหารไอ้วิตฐานที่เตาปฏิกรณ์ก่อนที่ผมจะนอนลงไปเหมือนกัน แต่ยังดีที่พลทหารก็รีบวิ่งมาชุบและมายังไว นี่คุณเป็นญาติกับเอ็กเซเลเรตปะเนี่ย จากนั้นผมก็ได้ถอยมาตั้งหลัก ก่อนจะกลับไปซัดกับไอ้คนที่มันฟัดกับผมเมื่อกี้ นี่มีการกางมุ้งแต่มีดุ้งอะเจอ AK เข้าไป จากนั้นผมก็วิ่งอ้อมเตาปฏิกรณ์แล้วก็มาเจอกับไอ้หน้าหนอนคนนี้ ก็ไปดีซะนะไอ้สัตว์ ก็ขออภัยที่ไม่ได้ใช้ AK นะครับ และเป็นขูและตอนนี้กองกำลังฝั่งเราก็มาสมทบกันเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มีศึกครั้งไม่น้อยเกิดขึ้น หลังจากที่พลทหารเราซัดฝั่งเขาลงไปนอน เขาก็ได้นอนลงไปเหมือนกัน จากนั้นผมกับมือดีก็รีบเข้าไปชุบ แต่กลับมีพวกบุรุษปริศนามาเข้าหลัง มือดีเราก็ได้หันไปสวน ส่วนผมก็รีบชุบพลทหาร แต่ยังไม่ทันได้กระดิกก็โดนซองเข้าระยะประชิดไล่ชิบหาย และมือดีกูตาย รวมถึงมือดีของมือดีอีกทีด้วย และน้องสาวสุดสวยที่ดวงสวยสุดๆ ก็ถูกผมฉุดกระชากลากจมอเวจีลงไป จากนั้นผมก็รีบไปชุบมือดี แต่ดันชุบผิดไปชุบมือดีของมือดีซะงั้นขอเลย มือดีของมือดีเลยต้องไปชุบมือดีกับพลทหารอีกคนที่ร้านค้า และเราก็พากันมุ่งหน้าเข้าวง แต่ผมเสือกโดดไม่ดูคน โดนเสกสกายเป็นผู้ชมเลยชิบหาย จากนั้นมือดีก็ได้ไปสะกิดไอ้ตัวบ้านแอลเกือบขิด เลยรีบเข้าประชิดอย่างไว แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งแต่ละฝั่งนี่พากันดึงเชิงกันจัด เมื่อไหร่มึงจะซัดกันสักทีวะ ขัดใจผู้ชมที่ดีอย่างผมชิบหาย จากนั้นพลทหารเราก็ได้เข้าชาร์จสักทีเฮียกลายเป็นผู้ชมที่ดีเหมือนผมเลยฮะ ตัดภาพมาที่มือดี ซึ่งในจังหวะที่กำลังชุลมุน เขาก็ได้หมุนตัวไปยิงไอ้หนุ่มแจ็คหันมาหน้าขมำลงไป แล้วก็ได้มงกุฎมาครอง และตอนนี้มันก็เหลือ 2-1 จากนั้นมือดีก็ได้ฮิวให้มือดีของมือดี ก่อนที่มือดีจะอ้อมมามีประเด็นที่อีกฝั่ง แต่มือดีเรากับโดนดับฝันซะงั้น เราเลยต้องหันมาดูที่มือดีของมือดี ซึ่งมือดีของมือดีก็ทำได้แค่สะกิดและเขาก็ขีดตามมือดีไป สรุปคือมือดีกับมือดีของมือดีก็ไปดีทั้งคู่ฮะ และเราก็ได้ที่ 2 ซึ่งผมก็ขึ้น 3 ดาวเป็นที่เรียบร้อย สวย แต่เราต้องไปเอาอันดับที่มันดีกว่านี้มาให้ได้ เพราะงั้นต้องไปต่อ และเราก็มากับตีเดิม แล้วก็มาลงที่เดิม จากนั้นก็ฟาร์มเหมือนเดิม แต่ในขณะนั้นเองกับมีไอเวนที่อยากไปดี มาเปิดหน้ามือดีของมือดี มือดีที่ยอมไม่ได้ ก็ได้รวมพลังกับมือดีของมือดี อ้อมปิดหน้าหลัง แต่คนที่ดับฝันเขากลับเป็นผม โทษที ปืนพี่มันคมอ่ะจากนั้นผมก็ได้ตะล่อมตะล่อมรอบเข้าไปชิด ก่อนจะไปปิดชีวิตทำให้นั่นขิดอย่างช้าๆ แต่ว่าสาวมันล่อซะกูดาวเลยไอชิบหาย มือดีก็ตามมาซ้อนนะ แต่มึงก็ยังจะมาซ้ำกูนะ และมือดีก็คืนชีพผมขึ้นมา จากนั้นผมก็มาตามหา AK อีกตามเคย พ่อและดูเหมือนว่าพีคจะไร้วี่แววของ AK เราเลยจำเป็นต้องเคลื่อนตัวออกจากที่นั่น จากนั้นเราก็วิ่งตามมายิงไอ้ตัวในตาล่า และเขาก็หน้าขมำลงไป แต่ไม่ทันไรก็มีตัวใหม่โผล่มาจากบ้าน L และเขาก็ดับแนวด้วยกระสุนของมือดี จากนั้นผมก็เข้ามาประชิดในทันที แต่ว่ามือดีเรากลับเก็บหมดโพดโผและไอเด็กคนนี้ และตอนนี้ผมก็เจอมันแล้วครับ จากนั้นเราก็วิ่งมาที่โรงงาน ผมก็ได้วิ่งออกมาอีกทาง ก่อนจะมาเจอกับตัวลงใหม่ ซึ่งเราก็ได้ดึงเชิงกันสักพักใหญ่เลยแหละ และแล้วมึงก็ตายสักทีนะไอ้สัสและดูเหมือนตอนนี้ ตรงที่เพื่อนๆจะมีศัตรู และเขาบอกต้องการกำลังเสริม ผมเลยจำเป็นต้องวิ่งไปเติมให้ไวที่สุด แต่กูมาทำไม มือดีเอาไปซะหมดเลยชิบหาย แต่ไม่ทันไรกับมีตี้ใหม่โผล่มาจากโรงไฟฟ้า จากนั้นกองกำลังของฝั่งเราก็ได้เข้าไปประชันหน้าก่อนที่พลทหารวลิสาจะเอาไปหนึ่ง ซึ่งมือดีก็ได้น็อกศัตรูตามไป แต่ว่ากูยิงอะไรไอชิบหาย แต่มันก็เป็นแค่แผนหลอกล่อศัตรูให้มือดีจู่โจมจากด้านหลัง ผมคำนวณไว้แล้วและศึกครั้งนี้ก็จบลงไป โดยที่ตี้เราไร้รอยขีดข่วนมั้ง แต่ผ่านไปไม่ทันไรแล้วก็หวนคืนสู่การต่อสู้อีกละ ฉันละเหนื่อย จากนั้นผมกับมือดีรวมถึงมือดีของมือดีก็พากันวิ่งเข้าไปยิงจากด้านหน้า ส่วนพลทหารวลิสาก็ได้ลอบไปยิงจากด้านหลัง จากนั้นเราก็พากันเข้าชาร์จแต่พลทหารวลิสากลับพลาดเพราะถูกศัตรูกราดยิง ก่อนที่นายคนนั้นจะโดนฟองนมเก็บงาน และทางผมก็พยายามเอา AK ปิดสกอร์ แต่ไอ้วอมึงจะเยอะไปไหนวะน่ะ แต่ดูมันเขาจะตั้งไม่มิด ผมเลยสามารถเข้าไปยิงเขาในระยะประชิด และเขาก็เสียสิทธิ์ในการมีชีวิตลงไป และผมก็ได้มงกุฎมาครอง เชดกูได้เป็นราชาแล้วว่ะ สวย และดูเหมือนหน้าโรงงานจะมีสงครามเกิดขึ้น ซึ่งผมที่มาทีหลังก็ไปตุยสิครับรออะไรล่ะ ถึงกับเสียท่าและกลับสู่หน้าล็อบบี้อ่ะแต่ฝั่งนั้นนี่ไม่รู้จะยื้อกันไปถึงไหน แต่ไม่ทันไรพลทหารวลิสากับภรรยามือดีก็เอาไปคนละหนึ่ง ถึงกับหมดตี้กันเลยทีเดียว และดูเหมือนตอนนี้ที่มือดีเราจะมีตัว อุ้ย ถึงกับขมับแตกกระบาลแยกกันเลยทีเดียว จากนั้นผมก็ได้วาร์ปไปกะจะไปยิงตัวหลังไอ้วอ แต่เฮ้ย ผมไม่ได้ kill ได้ไงวะน่ะ งอน และตอนนี้ก็เหลือตัวท้าย ซึ่งดูเหมือนนายคนนั้นจะอยู่ด้านบน แล้วมึงจะขึ้นไปทำคูแต่ก็ไม่รอด ถูก AK ผมตะคอกใส่ ถึงกับไปหวันกันเลยทีเดียว และเราก็ชนะ โดยที่ผมสวมมงกุฎราชา อ้าว ไม่ผมได้ kill น้อยกว่ามือดีวะ แต่ damage ผมเยอะกว่านะ และคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เท่านี้ก่อนละกัน แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม